เชิญเลยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสิทธาฉลองธรรมนะครับ KU 48 นะครับ นานแล้วแต่ก็ ยังพอจำได้ถึงคำขวัญของมหาวิทยาลัยนะครับที่บอกว่า ประชาชนคือเจ้าของประเทศเกษตรศาสตร์คือภาษีของประชาชนนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ10วันนี้ผมก็ค่อนข้างตกใจนะครับที่ได้ยินข่าวว่าจะมีทางด่วนตัดเส้นนี้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างตกใจมากกว่าที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้เห็นท่านรองอธิการให้สัมภาษณ์ว่าทางเกษตรเองไม่คัดค้านทางด่วนในภาพรวมนะครับ ประกอบกับเช่นเดียวกับอาจารย์เอกลินครับเมื่อเช้าที่ได้ยินท่านอธิการบอกว่ายินดีที่จะสละภาษี ปีละ100 ล้านบาทใช่ไหมครับ ให้ไปถ้าเกิดว่าจะไปช่วยในการที่จะสร้างอุโมงค์ใต้ดิน ผมว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทุกคนในที่นี้คงจะได้เห็นถึงข้อดีข้อเสียของทางด่วนเส้นนี้ ผมคิดว่าถึงวันนี้แล้วการ คัดค้านนะฮะ คงยังไม่สายเกินไปถ้าเกิดว่าประโยชน์ที่ได้จากการคัดค้านจะ ส่งผลดีต่อสังคมในภาพรวม คำถามของผมในวันนี้นะครับผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ทุกคนบนเวทีว่าถึงตรงนี้แล้วเกษตรเราเองเนี่ยมีทิศทางที่แน่นอนแล้วหรือยังครับที่จะ มี reaction กับ การคัดค้านทางด่วนเส้นนี้ว่าตกลงจะ เอายังไง จะเอาลงใต้ดิน หรือว่าจะไม่เอาทั้งเส้น สำหรับผมนี้ผมคิดว่าเพื่อผลต่อสังคมโดยภาพรวม ผมคิดว่าเราควรจะไม่เอาทั้งสายทางและเห็นด้วยกับอาจารย์เอกรินทร์ครับ
ครับขอบพระคุณครับ ท่านอาจารย์วิโรจน์จะตอบข้อนี้ครับ ครับ
ขอโทษนะครับนี่เป็นคำถามนะครับที่ถามอาจารย์ทั้ง5คนว่าเรามีทิศทางที่ชัดเจนแล้วหรือยังครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็งงกำลังนั่งเพลินๆฟังเพลินคำถามบอกว่าถามทุกคนนะบอกว่าถึงว่าส่งมาให้ผมคนแรกเลย ผมเรียนไปแล้วนะครับตอนนำเสนอว่า หลักการพัฒนาเมืองกับระบบขนส่งที่มันมีอยู่ โจทย์ที่เราตั้งเนี่ยถ้าเราตั้งพัฒนาถนนมันไม่ได้เพื่อส่วนรวม อันนั้นชัดเจนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกๆท่านบนเวทีก็เห็นด้วยกันก็คือว่าเราต้องเน้นไปที่สาธารณะก่อน เพราะฉะนั้นพอเน้นไปที่สาธารณะ เราต้อง ถามต่อไปว่าเอ๊ะ กรุงเทพ หรือว่าประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่กทมและปริมณฑลตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดในเรื่องของการเดินทางมันอยู่ที่ไหนมันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าไม่ใช่ตรงนี้เลยที่ใหญ่ที่สุด ที่ต้องมีนะครับ ที่ต้องมีมันอาจจะไม่ต้องมีทั้งทางด่วนไม่ต้องมีทั้งรถไฟฟ้าเลยก็ได้ นะครับในแนวเส้นทางนี้หรือว่าถ้ามันจำเป็นต้องมีที่แย่ที่สุดเลยถ้าเราดูด้วยสายตาตาเปล่าเนี่ย โอ้แนวการเดินทางตะวันออกตะวันตกในเขตพื้นที่เมืองเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเราเห็นรถติดอยู่เรื่อยๆแต่อย่าลืมรถติดนั่นมันเป็นผลพวงมาจากวิธีคิดที่มันไม่ถูกตั้งแต่แรก มันหมักหมมไปเรื่อยๆจนกระทั่งอย่างที่ผมบอกรถติดที่แยกทำสะพานลอยรถติดที่แยกทำอุโมงค์ อ้าวทำสะพานลอยต่อเนื่องอ้าวทำทางด่วนยกมาเลยทั้งสายอันนี้ไม่ใช่การพัฒนาที่ถูกต้องงั้นถ้าเรามองตรงนี้ว่าต้องเน้นสาธารณะวิธีคิดเราจะเปลี่ยนไปเลยเราต้องเอ๊ะทำยังไงให้เป็นระบบขนส่งมวลชน ระบบขนส่งมวลชนสมมติแย่ที่สุดในแนวการเดินทางนี้ที่ต้องมีแย่ที่สุดเลยนะครับ อาจจะต่อมาจากแครายเลย เพราะว่าสายสีม่วงเนี่ยวิ่งไปถึงแคราย นะครับแล้วจากแครายมีสายสีชมพูวิ่งเข้าแจ้งวัฒนะวิ่งเข้ารามอินทราวิ่งไปออกมีนบุรี แต่สายสีชมพูนั้นเป็นรถไฟฟ้ารางเบา นะครับเขาเรียกรางเบาก็คือขนาดเบานั่นแหละแต่สายสีม่วงมันขนาดหนัก อาจจะมีขนาดเบาอีกอันก็ได้ เชื่อมระหว่างจุดแคราย Junction เรียกง่ายๆนะครับแคราย Junction แคราย Station อะไรก็แล้วแต่เป็นรถไฟฟ้ารางเบามาก็ได้ เพื่อที่ไปป้อนอาจารย์เอกรินก็พูดไปแล้วอาจารย์สุภาพรก็รู้สึกจะพูดไปแล้ว เป็นตัวป้อนระบบสายสีอะไรสายสีแดง สายสีแดงนี่ขนาดหนักนะครับที่วิ่งจากบางซื่อ วิ่งออกไปทางธรรมศาสตร์ สายสีเขียว BTS อันนี้ก็ขนาดหนักจะต่อจากหมอชิดไปสะพานใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวป้อนแนวนี้ไม่มี ถ้าตัวป้อนไม่มีอ้าวยกตัวอย่างบอกว่าเราทำนี้ยังไงต้องทำยังไงสายนี้ต้องทำรัฐบาลจะทำยังไงก็ต้องทำให้ได้ ทำเป็นรถไฟฟ้าก็ยังดีกว่าเพื่อคนส่วนใหญ่รถไฟฟ้าก็คือรางเบาก็ได้จากแยกแครายวิ่งมา ถึงแยกเกษตรช่วงนี้นี่ถ้าเราดูตัวเลขการวิเคราะห์ความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจปกติในการวิเคราะห์ความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจนะครับเขาคิดหลักๆอยู่2ตัว ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก็คือประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้รถ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้รถ2ตัวนี้คือตัวหลักๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาลอง รถไฟฟ้าไปใส่ เราประหยัดหนักกว่านั้นเลยนะครับรถเราไม่ต้องใช้เลย เวลานี่ประหยัดแน่นอนอยู่แล้วเพราะรถไฟฟ้ามันเร็วกว่า พอเขาคิดอยู่2ตัวนี้มันก็เลยเวลาคิดในการวิเคราะห์ทางด้าน ความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจเรื่องวิถีชีวิตนี่จบไปเลย คนที่อยู่จะอันตราย คิดเป็นเงินไม่ได้ คนที่อยู่จะรำคาญหนวกหู ได้ยินเสียงหรือเห็นภาพไม่สวยคิดเป็นเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เป็นตัวหลักคิดที่ไรก็เหมาะสมทุกทีแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่เอามาคิดร่วมด้วยอันนั้นอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามนิดนึงก็คือว่าเป็นรถไฟฟ้ารางเบาก็แย่ที่สุด นะครับพอดูตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจไม่เท่าที่ไม่ได้แย่สุดดีกว่านะครับเป็นรถไฟฟ้ารางเบามาถามว่าการศึกษาความเหมาะสมได้ตัวเลขมาเยอะมากเลยถ้าเราดูดีๆแล้วเขาตีเส้นกรอบเนี่ยได้ ภาษาอังกฤษเขาเรียก economic internal rate of return ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นอัตราผลตอบแทนภายในทางด้านเศรษฐกิจ ก็คือพูดง่ายเหมือนกับเงินฝากเราฝากไว้เราได้ผลตอบแทนนี่ก็เหมือนกันลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเท่าไหร่เขาบอกมา20 กว่าเปอร์เซ็นต์20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกินเกณฑ์ไปเกือบ2 เท่าเพราะฉะนั้นดีมากเลย การทำรถไฟฟ้าถ้ามันเบาหรือมันหนักก็ตามในแนวนี้เนี่ยเป็นอุโมงค์บางช่วงก็ได้ นะครับเป็นอุโมงค์บางช่วงก็ได้เพื่อไม่ให้ทัศนียภาพหรือสุนทรียภาพมันเสีย เพราะตัวเลขลงทุนมันไม่ได้ เยอะถึงขนาดนั้นนะครับบางทีเขาอ้างบอกว่าปกติเขาพูดกันทั่วไปว่าลงใต้ดินเนี่ย3 ถึง 7 เท่าของการก่อสร้างยกระดับ นะครับแต่ถ้าใต้ดิน อาจจะ3 เท่าก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มากถึงขนาดนั้นแล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าทำเป็นช่วงๆนะครับบางช่วงเช่นตั้งแต่พงเพชรมาเพราะเขาบอกนี่อันนี้ที่ฟังมาจากหลายๆสายเลยก็อ๋อมันมีดอนเมืองโทเว โอ้มันมี ไอ้รถไฟฟ้าสายสีแดงเพราะฉะนั้นต้องข้ามไปให้สูงมากเลย30 เมตรมา เอาถ้าคุณลงใต้ดินล่ะลงใต้ดินไม่ต้องถึง30 เมตรครับ เตี้ยกว่าเยอะเลย แต่โอเคค่าใช้จ่ายแพงกว่า ในบางเรื่องเพราะมันต้องรื้อย้ายสาธารณูปโภคไปด้วย แต่ดูแล้วถ้าทำใต้ดินเป็นบางช่วงก็อาจจะยังมีความเหมาะสมอยู่เยอะทีเดียวเพราะว่า ตัวเลขของเขาเองนะครับตัวเลขของเขาเองบอกว่ามีความเหมาะสมมากขออนุญาตให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ
ครับขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับมีคณะทำงานผลกระทบอยู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าไม่ต้องกังวลนะครับจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านสวิโรจน์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับคณะทำงานกำลังทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกคัดค้านทั้งเส้นหรืออย่างไรก็ขอให้ติดตามตอนต่อไปดีกว่านะครับขอ เชิญครับตรงฟลอร์เชิญครับขอ เชิญครับผม
ครับผมธีรพัฒน์ วณิชเจริญ KU59 นะครับ หลังจากที่ฟังท่านอาจารย์ทั้งหมดพูดข้างบนแล้วมีประเด็นหนึ่งที่ผมสงสัยว่าได้มีการเตรียมหรือเปล่านั่นก็คือประเด็นทางด้านกฎหมาย เพราะอย่างที่พูดออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านสังคมวิศวะอะไรกันแต่ถ้าเราไปคุยกับทางหน่วยงานราชการเราจำเป็นต้องมีนักกฎหมายที่รู้กฎหมายในการเข้าไปพูดคุยเพื่อเป็นการเสริม ยืนยันหลักฐานที่เราจะ ต้องการคัดค้านเที่ยวนี้ นะครับ แล้วอันที่สอง ไอ้จากแผ่นเนี้ย ผมมีข้อติดใจก็คือ ที่ดินที่เกษตรที่จะต้องเสียไปจริงๆประมาณ10 ไร่ มันบังเอิญจากข้อมูลที่ได้ฟังอาจารย์แล้วก็จากที่ได้ยินเข้ามาข้างนอก เขาบอกว่าเหตุผลที่สร้างทางด่วนเที่ยวนี้ เพราะต้องการเนื้อที่เกษตรเพื่อเอามาใช้ขยายมาทำเป็นศูนย์การค้า แบบ Center Point เหมือนสยาม ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าเลยฝากให้ลองไป ลองหาข้อมูลตรงนี้ดูแล้วกันนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับในองค์ประกอบของคณะทำงานนะครับที่ผลกระทบตรงนี้มีสำนักกฎหมายอยู่ครับไม่ต้องกังวลนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่ผมตอบท่านนะครับส่วนเรื่องที่มี Center Point เราไม่มีตังขนาดนั้นนะครับนั่นคือโดยหลักการโดย10 ไร่ตรงนั้นคือสิ่งที่เรานำผังทั้งหมด นะครับขออนุญาตนะครับนำผังทั้งหมดที่การทางเนี่ยมานำเสนอเมื่อวันที่3 ธันวาแล้วภาควิชาวิศวกรรมโยธาได้แกะแบบขึ้นมานั่นคือการประมาณ10 ไร่ นะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะครับ ขอออกใหม่เชิญครับ
งั้นพื้นที่10 ไร่ตรงนี้เกษตรจะยังมี เป็นเจ้าของอยู่หรือว่าเราจะต้องเสียไปเลยให้กับการทางพิเศษครับถ้าสมมติว่าเขาได้ทำ
เชิญครับ
มันก็จะเหมือนกับการเสียโดยถาวรนะครับก็คือว่าตลอดแนวงามวงวานตั้งแต่บริเวณวิภาวดีไล่ไปจนถึง พหลโยธินนะครับมันจะเสียไปเป็นพื้นที่ต่อหม้อปักต่อหม้อเข้ามาเราจะต้องรื้อรั้วของเราออกมาอีกนี่ในรั้วของเราเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยขยับมาเรียบร้อยแล้วเราก็อยากจะให้ ถนนงามวงวานเนี่ยเป็นถนนที่มีสุนทรียภาพมีความร่มรื่นเราก็ปลูกต้นไม้แทนขึ้นมาอีกวันนี้ต้นไม้เหล่านั้นก็จะต้องโดนตัดไปอีกหรือล้อมย้ายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้แหละครับมันก็คือมันเหมือนทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยแต่นี้การคัดค้านของเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ย ท่านอธิการก็ได้มอบหมายมาว่าให้แต่ละคณะเนี่ยที่เกี่ยวข้องลองไปศึกษาผลกระทบดูซิเราควรจะต้องให้ข้อมูลนะครับหรือแง่มุมการคิดอีกแง่มุมหนึ่งให้กับประชาคมบริเวณนี้ได้รับทราบซึ่งผมว่าติดตามการทำประชาพิจารณ์ของการทางเนี่ย ผมเกรงว่ามันยังไม่ทั่วถึง หรือแม้กระทั่งทางผมเองที่พยายามติดตามอยู่เนี่ยผมก็เพิ่งได้ข้อมูลเมื่อวันที่3หลังจากวันที่3ธันวาคมซึ่งก็คาดว่าตรงนี้เขาเอาแน่แล้วก็ดีไซน์มาแล้วข้อเสนอนั้นมันไม่ได้เป็นข้อเสนอที่มีทางเลือกเลยมันก็คือแนวถนนงามวงวานวิ่งไปจดนวมินทร์แล้วก็ขึ้นไปจดรัตนาธิเบศร์จะสั้นยาวหรือเปล่าคำว่าทางเลือกนี่มันจะต้องมีรูปร่างหน้าตาซึ่งมันแตกต่างกันออกไปแล้วก็มีการทำผลกระทบซึ่งในหลายมิติด้วยเหมือนกันแต่นี้เมื่อกี้เนี่ยให้ที่ถามว่า แล้วในลักษณะของการที่ลงใต้ดินเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยเขาไม่อยากจะทำหรอกครับเพราะอะไรครับเขาต้องย้อนเริ่มทำการศึกษาใหม่หมดเลยมันต่างกันการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในเชิงวิศวกรรมในเชิงมิติต่างๆมันจะต้องเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับซึ่งเขาไม่ทำแน่นอนเพราะว่ามันไม่ทันการเขา มันมีอะไรอยู่อย่างหนึ่งซึ่งมันน่าเสียดายว่าทุกอย่างทำเนี่ยจะต้องให้เสร็จฉันได้มีโอกาสได้ชื่อว่ามันเกิดในยุคสมัยของฉัน นะครับเราเวลานี้เราอยากให้มีการทบทวนและเราอยากให้ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นโดยให้ข้อมูลที่ควรจะได้รับว่าวันนี้เนี่ยมันอะไรมันจะเกิดขึ้นท่านพร้อมหรือยังที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้อย่างเช่นปลายถนนวิ่งไปถึงรัตนาธิเบศร์คนเพิ่งเริ่มเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆหมู่บ้านทั้งแถบหรือครึ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกเวนคืนแล้วมีการกันแนวกันออกไว้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบนะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะที่เราอยากให้ประชาชนเหล่านั้นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลไว้แล้วท่านพร้อมไหม ส่วนที่เหลือท่านตัดสินใจเองว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในขณะเดียวกันเราก็มองวิธีแก้ว่าเราเสนอหลายรูปแบบวิธีทางผังเมืองผมก็เสนอไปทางสิ่งแวดล้อมเราก็เสนอไปท่านก็ลองไปโปรดเอาไปพิจารณานะครับผมยืนยันอยู่อย่างเดียวว่าวันนี้ผู้ใหญ่ไม่ควรสร้างเวรกรรมไว้ให้กับเด็กต้องรับผิดชอบในอนาคต เงิน 120,000 กว่าล้านไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ เรามีอีกตั้งหลายอย่างเรื่องการศึกษาสุขอนามัยความปลอดภัยคุณภาพชีวิต ซึ่งยังจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเหล่านี้ไม่ได้มีการขยับทำอะไรเลย